ขอโอกาสพระเถรานุเถระเพื่อนสหธรรมิก และขอเจริญพรมายังญาติโยมสาธุชนทุกท่าน วันก่อน ก็คือเมื่อ2 วันที่แล้ว ก็ได้ ปฏิสันถารเกี่ยวกับเรื่อง สามเณร ราหุล ที่ ไม่มีที่นอน นะเนื่องจากว่าที่วัดเนี่ยมีญาติโยมมาพักที่วัดเป็นจำนวนมาก แล้ว พระเถระ ก็พักอยู่ในกุฏิพระพุทธเจ้าพระองค์ก็ได้บัญญัติพระธรรมวินัยข้อที่ว่า คนที่ไม่ใช่พระไม่ได้บวชเป็นพระเรียกว่าอนุปสัมบัน จะไม่นอนร่วมมุชายคามุงบังเดียวกันเกิน3 คืนว่างั้น แต่แรกก็ สามเณรก็พักค้างอาศัยกับพระภิกษุพระเถระได้เกิน3 คืน แต่เนื่องจากว่ามีญาติโยมผู้ชายที่มาพักกับพระเถระด้วย แล้ววันนั้นก็คนมาวัดเยอะ พระก็นอนอยู่ในศาลาโรงฉัน โยมก็ตื่นขึ้นมาเห็นพระที่บวชใหม่ไม่สำรวม นอนก็ผ้าเวิกบ้างนอนกัดฟันบ้างนอนละเมอบ้างแล้วก็เอาไปพูดต่างๆนานา แล้วไปฟ้องพระพุทธเจ้าด้วยพระพุทธเจ้าจึงบัญญัติบอกว่า ควรเว้นระยะห่างระหว่างคนที่บวชเป็นพระแล้วกับคนที่ยังไม่บวชเป็นพระเช่นสามเณรหรือโยมผู้ชายเนี่ย ก็เลยไม่ให้คลุกคลีกันมากเกินไปเดี๋ยวจะเผลอตัวนะแล้วแสดงพฤติกรรมบางอย่างที่ไม่งดงาม ก็เลยค้างคืนได้2 คืนกว่าๆไม่เกิน3 คืน สืบเนื่องมาจากคราวที่แล้วนะพระพุทธเจ้าก็บัญญัตินี้ไว้แล้ว วันนี้ เหตุการณ์ก็เกิดขึ้นอยู่ที่เมืองโกสัมพีเช่นเดิมคราวที่แล้วก็โกสัมพีพระราหุลไปนอนอยู่ในพระเวจจักกุดีคือนอนอยู่ในส้วมของพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าจึงมาบัญญัติพระวินัยเพิ่มขึ้นมาอีกว่า นะ ให้ อนุปสัมบันเนี่ยนอนได้ไม่เกิน3 คืนตอนแรกไม่ให้นอนเลยสักคืนก็ไม่ให้นอนด้วยกัน ทีนี้ พระเถระรูปหนึ่งมีความเลื่อมใสในพระพุทธศาสนาบวชตั้งแต่ เรียกว่าเป็นหนุ่มจนเป็นพระเถระอยู่ที่เมืองโกสัมพี พอบวชที่เมืองโกสัมพีแล้วไปยังหมู่บ้านหมู่บ้านหนึ่ง ชาวบ้านก็นิมนต์ขอให้ ท่านเนี่ยอยู่จำพรรษาณหมู่บ้านนั้น ท่านก็บอกว่ามาองค์เดียวว่างั้น ไม่มี นะกัปปิยะการกคือไม่มีคนที่จะคอยตระเตรียมข้าวของประเคนของให้ โยมอุปถากก็อยากให้พระนั้นอยู่จำพรรษาด้วย ก็เลยพาเอาลูกน้อยอายุ7 ขวบรู้เดียงสาแล้ว คนที่จะบวชได้เนี่ยต้องรู้เดียงสาคำว่ารู้เดียงสาเนี่ยโยมได้ยินเป็นประจำ ท่านบอกว่าให้ถือเอาว่าเด็กน้อยที่ได้ชิมของเปรี้ยวของเค็ม แล้วรู้คำว่าเปรี้ยวรู้คำว่าเค็มท่านบอกว่ารู้เดียงสา หรือเด็กน้อยที่ใช้บอกว่าลูกเอ๋ยเจ้าจงไล่ไก่ไล่กานะ เดี๋ยวพ่อจะตากข้าวเปลือกเอาไว้ไก่อย่าให้มันมากิน เด็กที่รู้เดียงสาก็ไล่ไก่ไล่กาเป็นก็บวชได้ เลยพาลูกน้อยเนี่ยมาบวชเป็นสามเณรพระเถระก็บวชให้ วันที่บวชนั้น ก็ชุบน้ำที่ผมเนี่ย นะจนชุ่มแล้ว พระอุปัชฌาย์ก็คือพระเถระองค์นี้ ก็ได้ให้ นะปัญจ นะตจะปัญกรรมฐานหมายถึงว่าให้กรรมฐาน5อย่างเกสาคือผม นะโลมาคือขน นขาคือเล็บ นะ ทันตาคือฟัน และตะโจคือหนัง นะของเหล่านี้เป็นอวัยวะที่อยู่ในร่างกายมีการเกิดขึ้นเป็นธรรมดาแล้วมีการเสื่อมเป็นธรรมดาหนังของเราก็เสื่อมแต่ก่อนมันตึงมันเหี่ยวลงแล้ว ผมแต่ก่อนก็นุ่มสลวยสวยเก๋ทุกวันนี้ก็แข็งเป็นสังกตังเหมือนขนแพะอย่างนี้ ก็พิจารณาอย่างนี้ ในระหว่างที่ปลงผมอยู่นั่นเอง ปลงผมเสร็จสามเณรน้อยพิจารณาเกสาโลมานะขาทันตาตะโจวนไปวนมา พิจารณาเห็นโลกตามความเป็นจริงได้ บรรลุเป็นพระอรหันต์ปฏิสัมภิทาญาณ ส่วนอุปัชฌาย์นั้นยังเป็นพระปุถุชนอยู่ ได้เรียนกรรมฐานมาก็จริงแต่ยังไม่ได้บรรลุอะไร ก็ไม่รู้ว่าลูกศิษย์ตัวเองนั้นบรรลุ ลูกศิษย์นั้นก็อุปถาก เป็นกัปปิยะการกคือคอยประเคนนะคอยดูแลน้ำล้างหน้าไม้สีฟัน อยู่1 พรรษา พอออกพรรษาแล้ว นะพระเถระก็คิดว่าจะไปกราบ นะพระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า ก็เลยพาเณรน้อยที่เป็นพระอรหันต์นะพระอุปัชฌาย์ไม่รู้เดินทางรอนแรมไป นะคืนที่หนึ่งก็ค้างอยู่ด้วยกัน คืนที่สองก็ค้างอยู่ด้วยกัน นะยังไม่ถึงพระพุทธเจ้าสักที คืนที่สามทีนี้ สามเณรก็รู้ด้วยว่ามีพระธรรมวินัยข้อนี้ว่านะสามเณรเนี่ยเป็นอนุปสัมบันคือศีลไม่เท่ากับพระ ก็เลยนั่งคูบัลลังก์คือนั่งสมาธิทั้งคืนท่านบอกว่าไม่ให้นอนด้วยกัน คนหนึ่งนอนก็คือพระเถระนอน ฉะนั้นเราจะไม่นอนเราจะนั่งสมาธินะแปลว่าอยู่ด้วยกันได้คนหนึ่งนอนคนหนึ่งนั่งท่านก็คิดอย่างนี้ แต่พระเถระตื่นมาตอนเช้ารุ่งเช้า ก็นึกขึ้นมาได้ว่าคืนนี้เป็นคืนที่สามจะล่วงเกินคืนที่สามไม่ได้ นึกถึงพระธรรมวินัยข้อนี้หยิบตาลปัตรขึ้นมาเคาะ ใกล้ๆกับสามเณรสามเณรก็นั่งสมาธิอยู่มันมืดด้วย เคาะเคาะเคาะเณรเณรเณร นะแล้วก็ยกปลายตาลปัตรขึ้น ปลายตาลปัตรมีแหลมแหลมอยู่ด้วยนะ เห็นตาลปัตรอยู่มีแหลมแหลม จิ้มเข้าที่ตาของเณรข้างหนึ่ง ตาแตก สามเณรก็ไม่ได้ว่าอะไร นะ แล้วก็เลยลุกออกไป พอลุกออกไปแล้วก็ไปเตรียมน้ำล้างหน้าแปรงสีฟันเข้ามาถวายอาจารย์ มันก็รุ่งเช้าขึ้นมาแล้ว พออาจารย์เห็นสามเณร ยื่นไม้สีฟันให้ มือเดียว ไม่ได้การถวายของพระโยมนะไม่เหมือนกับ โยมที่รับของจากผู้หลักผู้ใหญ่ที่เป็นฆราวาสด้วยกันเนี่ยเขาจะทำมืออย่างนี้นะทำมืออย่างนี้นะเหมือนกับให้ความเคารพแต่พระนี่ความเคารพคือต้องสองมือเสมอไม่ว่าจะถวายของไม่ว่าจะรับของนี่ต้องสองมือเสมอแล้วก็เข้าไปอยู่ในหัตถบาทหมายถึงหนึ่งศอกไม่อยู่ห่างจนให้ท่านต้องเอื้อมมือออกอย่างนี้อันนี้เป็นมารยาท พระเถระก็บอกว่าสามเณรไม่สำเนียกเลย นะลืมแล้วเหรอ เวลาถวายของพระเถระต้องสองมือว่างั้น ผมรู้ขอรับแต่มืออีกข้างหนึ่งผมไม่ว่างว่างั้น อีกข้างหนึ่งทำอะไร อีกข้างหนึ่งผมปิดตาอยู่ครับ ตาเป็นอะไรเณรว่างั้น ตาผมแตกครับ แค่นั้นแหละพระเถระก็ตกใจถามสาเหตุว่าเกิดอะไรขึ้นสามเณรก็เล่าให้ฟัง พระเถระเป็นปุถุชนก็เสียใจมาก ถอดถอนความเสียใจไม่ได้บอกเณรเอ้ยทำไมไม่บอกตั้งแต่แรกว่างั้น ทีนี้สามเณรก็ไม่รู้จะปลอบใจอาจารย์ยังไงก็บอกว่าไม่ใช่ความผิดของท่าน แล้วก็ไม่ใช่ความผิดของผม แต่เป็นความผิดของการเกิดมาในวัฏฏะสงสารขอรับ การที่เราเกิดมาเวียนว่ายตายเกิดแล้วตายเกิดเล่าโดยที่ไม่ได้ศึกษาปฏิบัติธรรมเพื่อจะได้ให้หลุดพ้นจากวัฏฏะสงสารเนี่ยเป็นโทษอย่างยิ่ง บางคราวเราไปเกิดเจอครูบาอาจารย์ดีๆท่านก็แนะนำในสิ่งดีๆให้เราปฏิบัติถ้าได้บรรลุเราก็ไม่ต้องเวียนว่ายตายเกิด แต่บางคราวเรามีบุญมากไปเกิดเป็นราชามหากษัตริย์เป็นเศรษฐี เราก็หลงลืมตัว อาจจะทำผิดพลาดทำเวรทำกรรมเหมือนสามเณรเนี่ยอาจจะผิดพลาดทำเวรทำกรรม นะซึ่งท่านก็ไม่ได้บอกไว้ว่าทำกรรมอะไรมาตาจึงบอด สามเณรพูดอย่างนี้แล้วพระเถระก็ยังไม่สบายใจ เอาสัมภาระเอาบาตรเอากลดของสามเณรแต่ก่อนเนี่ยให้เณรเนี่ยแบกคนเดียว แล้วท่านก็เดินสบายๆสามเณรตัวน้อยๆเนี่ยแบก นะบริขารของอาจารย์ตอนนี้อาจารย์แบกของเณรด้วยแล้วก็แบกของตัวเองด้วยจนไปถึงพระพุทธเจ้า กราบทูลพระองค์ว่าอู้สามเณรนี้ดีจริงๆว่างั้น ดียังไงว่างั้นสามเณรนี้ ไม่โกรธผมเลย กระผมเนี่ย ทำสามเณรตาแตก แต่สามเณรนั้นไม่ได้กล่าวไม่ได้ว่าอะไรเลยพระพุทธเจ้าก็เลยบอกว่า ก็จะไปว่าได้ยังไงในเมื่อว่าสามเณรนั้น เป็นผู้ที่เรียกว่า บรรลุเป็นพระอรหันต์แล้วนะ จึงตรัสพระคาถา ขออนุญาตอ่านพระคาถาหน่อย สันตังตัสสะมนังโหติเป็นต้นนะ ความว่าใจของท่านเป็นผู้พ้นวิเศษแล้ว เพราะรู้ชอบ เป็นผู้สงบระงับคงที่ เป็นใจที่สงบแล้ววาจาก็สงบ การงานก็สงบ ดังนั้น นะ ท่านจึงไม่ได้โกรธใครๆพระอรหันต์ถึงแม้ว่าจะอายุยังน้อยแต่ก็พิจารณาเห็นโลกตามความเป็นจริงได้ ว่าโลกใบนี้ นะมีธรรมชาติอยู่สองอย่าง คือธรรมชาติเทียมเรียกว่าของปลอม กับธรรมชาติคือของจริงที่มีมาแล้วแต่เดิมนั่นก็คือใจของเรา ของจริงนั้นมีมาแต่เดิมไม่ได้เกิดจึงไม่มีวันตาย ส่วนธรรมชาติของเทียมนั้นมีการเกิดเช่นต้นไม้ใบหญ้าร่างกายนี้ชีวิตนี้อารมณ์ความรู้สึกนามธรรมทั้งหลายแหล่ ความภาคภูมิใจความรักของนี้เป็นของเกิดของไหนของเกิดของนั้นย่อมมีการผันแปรเรียกว่าอนิจจัง ควบคุมไม่ได้เรียกว่าทุกขังและไม่มีตัวไม่มีตนเรียกว่าอนัตตาเป็นของปลอมของปลอมมักมีลักษณะอย่างนี้ เมื่อเราแยกแยะของจริงของปลอมได้แล้ว เราก็ควรที่จะมาเอาใจใส่เฉพาะของจริงเท่านั้น ของปลอมนั้นก็ดูแลรักษาได้เพียงนิดๆหน่อยๆควบคุมก็ไม่ได้เรียกว่าสังขาร ส่วนสิ่งที่ไม่ใช่สังขารเรียกว่าอสังขตธรรมมีกันมาทุกคน สิ่งนั้นก็คือใจไม่มีวันตายเป็นอมตะ มตะแปลว่าตายอะแปลว่าไม่อมตะแปลว่าไม่ตาย พระอาจารย์หลวงพ่อวิริยังก็เน้นให้พวกเราทั้งหลายนั้นประพฤติปฏิบัติทางใจก็คือทำสมาธิฝึกใจของเรา สามเณร นี้ก็ได้ฝึกใจมาตั้งแต่ชาติก่อนๆแล้วพอมาถึงชาตินี้เพียงแค่ฟัง กรรมฐาน5อย่างแค่นั้นเองพิจารณาก็เห็นจริงว่าโอ้โลกทั้งหลายแหล่เนี่ย สังขารทั้งหลายนั้นไม่เที่ยงไม่มีตัวตนเป็นของว่างเปล่าไม่พึงที่จะไปบังคับเสียอกเสียใจกับสังขารเหล่านั้น แล้วก็รักษาเพียง ใจของเราให้บริสุทธิ์ผุดผ่องใสได้ ธรรมะในวันนี้ก็เห็นสมควรแก่เวลาก็ขอสมมุติยุติลงคงไว้แต่เพียงเท่านี้เอวังก็มีด้วยประการฉนี้
สาธุ สาธุ สาธุ